ครับมาพบกับ BMW X1 2.0 เบนซินนะครับ ปี 2012 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 499,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจบอยู่ที่ 5,000 บาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 10,200 ครับ 72 วันหรือว่า 6 ปี รถสวยบางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักครับ รถประวัติดีครับ เช็คศูนย์ตลอด รถบ้านแท้ 100%ครับ สีดำสวยเงางามรอบคันนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับเบนซิน เกียร์ออโต้ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน airbag ABS ระบบถุงลมระบบความปลอดภัยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกครับ สภาพใหม่กริบ เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลเมตรนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดครับ มีบุ๊คเซอร์วิสครบ รถก็สวยงามเลยครับ บางเดิมครับสภาพพร้อมใช้ ด้านหลังกว้างขวางครับ ใส่ข้าวใส่ของได้สบาย สนใจดูรถได้ที่เขตแจ้งวัฒนะกรุงเทพนะครับ แถวไปรษณีย์หลักสี่ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ